เอาลงเอาลง แล้วโยมก็ตั้งใจกันคุยกันนะ ตั้งใจ ฟัง เนื้อหาสาระของการเทศนาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้
ต่อไปนี้
เขาลาไปแล้ว
ท่าน
อากเสสังมาคลายาจามิปริสังคาโยนิโสปิณปาตัง เนวะวายะนุตายะนุมันตายะนุภูสนายะ เอวะอิมัสกายะสมิยายะปัญญายะ ยาปัญเจยะภวายะ
ธรรมาจโลกาธิปติปะสัมปติ ปัตัญชลีสุรัง อายาจัพพะสันติภา สัตตาปรทัคคาติกา เตเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะยะสาวะมะรังสมุทฐายะตะถายะตะเมวะขาทติเอวัง อะติโกนะจารินัง สานิกัมมานินะยันติภุคติติณบัดนี้จะแสดงธรรมพระธรรมเทศนาเพื่อฉลองศรัทธาและประดับปัญญาบารมี ของท่านพุทธศาสนิกชน ผู้มาขวนขวายในการบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นเครื่องนำตนให้ประสบความสุขในภพนี้และภพหน้า พระธรรมเทศนาที่จะนำมาแสดงในโอกาสนี้มีชื่อเรื่องว่า พระติสสะผู้มีความโลภในจีวร อันมีมาในปกรณ์คัมภีร์อรรถกถาธรรมบท ดังปรากฏเรื่องราวสืบมาว่า ในสมัยพุทธกาล ครั้งสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ ประทับสำราญพระอิริยาบถ ณ วัดพระเชตวัน มหาวิหาร เมืองสาวัตถี ครั้งนั้นมีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา มีสมัญญาปรากฏว่าพระติสสเถระ ต่อมาพระเถระรูปนั้น ได้เข้าไปอยู่จำพรรษา ณ วัดในชนบทแห่งหนึ่ง ได้รับผ้าสาดกเนื้อหยาบขนาดยาว8 ศอก จากทายกผู้มีศรัทธานำมาถวาย เมื่ออยู่จำพรรษาต้นไตรมาส ออกพรรษาภาวนาแล้ว ท่านได้ถือเอาผ้าสาดกผืนนั้น ไปมอบให้พี่สาวของตนเก็บไว้ ฝ่ายหญิงผู้เป็นพี่สาวของพระเถระนั้น พิจารณาเห็นว่าผ้าสาดกเนื้อหยาบผืนนี้ ไม่เหมาะสมแก่น้องชายของตน จึงเอามีดที่คมตัดผ้าให้เป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ใส่ครกตำให้ละเอียด และสานเส้นด้ายคลุกไปมากองเป็นเส้นด้ายอย่างละเอียด แล้วให้ทอเป็นผ้าสาดก แม้พระเถระน้องชายของหญิงผู้นั้น ก็จับด้ายเข็มและนิมนต์ภิกษุหนุ่มและสามเณร ผู้ทำจีวรมาประชุมกัน ไปสู่สำนักของพี่สาว กล่าวว่า พี่จงเอาผ้าสาดกผืนนั้นมา
นี่อะไรมองไม่เห็นผัดหมี่ป่ะ
อาตมาจะให้เย็บเป็นจีวร พี่สาวของพระเถระจึงนำเอาผ้าสาดกยาว9 ศอก ออกมามอบถวายแด่พระน้องชาย พระเถระรับผ้าสาดกนั้น แล้วพิจารณากล่าวว่า ผ้าสาดกของอาตมาเป็นผ้าเนื้อหยาบมีความยาว8 ศอก แต่ผ้าสาดกผืนนี้ เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีความยาว9 ศอก ผ้าสาดกผืนนี้มิใช่ผ้าของอาตมา แต่เป็นผ้าของพี่ อาตมาไม่ต้องการได้ผ้าสาดกผืนนี้ พี่จงนำเอาผ้าสาดกผืนเดิมที่อาตมาฝากไว้ มาให้แก่อาตมาเถิด พี่สาวของพระเถระกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ผ้าผืนนี้เป็นผ้าของพระคุณเจ้าอย่างแน่นอน ขอพระคุณเจ้าจงรับเอาไว้เถิด พระเถระได้ฟังคำกล่าวของพี่สาวแล้ว ก็ไม่ปรารถนาจะรับผ้าสาดกผืนนั้น พี่สาวของพระเถระจึงเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ตนได้ทำกิจกรรมเปลี่ยนแปลงผ้าสาดกเนื้อหยาบผืนเดิม มาเป็นผ้าสาดกเนื้อละเอียดมีความยาว9 ศอก แล้วกล่าวกับพระเถระน้องชายว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ผ้าสาฎกผืนนี้เป็นของพระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงรับผ้าไปเถิดเจ้าค่ะ เมื่อพระเถระได้ทราบเรื่องราวรายละเอียดจากพี่สาวแล้ว จึงรับผ้าสาฎกผืนนั้น นำกลับไปยังวัดที่อยู่ เริ่มทำงานเย็บจีวร โดยนิมนต์ภิกษุทั้งหลายมาช่วยกันทำ ฝ่ายพี่สาวของพระเถระก็ได้จัดอาหารมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น ไปถวายภิกษุที่ไปร่วมทำงานเย็บจีวร และในวันสุดท้ายที่ทำจีวรสำเร็จแล้ว เธอก็ได้จัดเครื่องสักการะพิเศษไปถวายภิกษุเหล่านั้น พระติสสเถระนั้นแลดูจีวรที่ตัดเย็บย้อมเสร็จแล้วนั้น ก็บังเกิดความรักพอใจในจีวรนั้น คิดว่าพรุ่งนี้แหละ เราจะห่มผ้าจีวรผืนนี้ และแล้วได้พับจีวรเก็บไว้บนราวจีวร ในคืนนั้น ท่านไม่อาจจะให้อาหารที่ฉันเมื่อตอนเพลย่อยได้ ได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า ได้ถึงแก่มรณภาพ ไปเกิดเป็นเลนอยู่ในจีวรผืนนั้น เพราะอกุศลจิตที่มีความโลภในจีวร แม้พี่สาวของพระเถระนั้น ได้ทราบข่าวการมรณภาพของพระน้องชาย ก็มีความเศร้าโศกเสียใจมาก ร้องไห้กลิ้งเกลือกอยู่แทบเท้าของภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นได้จัดการฌาปนกิจศพของพระเถระนั้น แล้วปรึกษากันว่า จีวรผืนนี้จะต้องตกเป็นของสงฆ์เท่านั้น เพราะพระเถระรูปนี้ไม่มีภิกษุพยาบาลไข้ เราจะนำจีวรมาแบ่งกัน แล้วให้นำจีวรผืนนั้นออกมา ฝ่ายเลนที่อาศัยอยู่ในจีวร เมื่อทราบว่าพระสงฆ์จะนำเอาจีวรของตนไปแบ่งกัน ก็วิ่งพล่านไปข้างโน้นข้างนี้ ส่งเสียงร้องว่า ภิกษุพวกนี้กำลังแย่งจีวรของเราไป สมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระคันธกุฎี ทรงมีทิพโสตสดับเสียงร้องของเลนที่อาศัยอยู่ในจีวรนั้น ได้ตรัสกับพระอานนท์ พุทธอุปถากว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงไปบอกภิกษุทั้งหลาย อย่าให้นำจีวรของพระติสสะมาแบ่งกัน ให้เก็บจีวรนั้นไว้มีกำหนด7 วัน พระอานนท์เถระได้รับพระบัญชาแล้ว ก็ไปบอกภิกษุทั้งหลาย ให้ปฏิบัติตามพระบัญชา แม้เลนที่อาศัยอยู่ในจีวรนั้น ก็ได้ตายไปในวันที่ 7 แล้วไปเกิดในวิมานชั้นดุสิต ในวันที่ 8 สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงมีพระบัญชาแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอจงนำเอาจีวรของพระติสสะมาแบ่งกัน ถือเอาไปเถิด ภิกษุทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระพุทธองค์ทุกประการ ต่อมาบรรดาภิกษุทั้งหลายได้นำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นแก่พระติสสะเถระมาสนทนากันในธรรมสภาว่า เพราะเหตุใดหนอสมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงให้เก็บจีวรของพระติสสะเถระไว้ถึง7 วัน แล้วจึงอนุญาตให้ภิกษุถือเอาจีวรนั้น ในวันที่ 8 สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จมายังธรรมสภา ตรัสถามเรื่องราวที่ภิกษุทั้งหลาย สนทนากัน เมื่อทรงสดับคำกราบทูลแล้ว จึงได้มีพุทธดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระติสสะได้ตายไปเกิดเป็นเลนในจีวรของตน เมื่อพวกเธอจะนำจีวรมาแบ่งกัน เลนนั้นได้วิ่งไปข้างโน้นข้างนี้ ส่งเสียงร้องว่า ภิกษุเหล่านี้กำลังยื้อแย่งจีวรอันเป็นสมบัติของเราไป เมื่อพวกเธอถือเอาจีวรนั้นไป เลนนั้นก็จะมีจิตคิดประทุษร้ายในพวกเธอ และจะต้องไปเกิดในนรก เพราะเหตุนั้นเราจึงให้พวกเธอเก็บจีวรนั้นไว้ แต่ในบัดนี้ได้ไปเกิดในวิมานชั้นดุสิตแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงอนุญาตให้พวกเธอถือเอาจีวรนั้นไป เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ฟัง พระพุทธดำรัสนั้นแล้ว ก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขึ้นชื่อว่าตัณหานี้จัดเป็นสิ่งที่หนักหนอ พระเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสดับคำกราบทูลของภิกษุเหล่านั้น แล้วได้มี พระพุทธดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำกล่าวของพวกเธอถูกต้องแล้ว ขึ้นชื่อว่าตัณหาของสัตว์เหล่านี้จัดเป็นสิ่งที่หนัก ตัณหานี้เกิดขึ้นภายในของสัตว์เหล่านี้แล้ว ย่อมพาให้ไปเกิดในอบายภูมิ มีนรกเป็นต้น ยังความพินาศให้เกิดขึ้น เปรียบเสมือนสนิมเหล็ก เกิดจากเนื้อเหล็ก แล้วกัดทำลายเหล็กให้เสียหายใช้การไม่ได้ฉันนั้น แล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสพระพุทธนิพนธ์คาถา ดังที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อ พระธรรมเทศนาเบื้องต้นว่า สนิมเหล็ก ครันเกิดจากเนื้อเหล็กแล้ว ย่อมกัดกินเหล็กให้เสียไปฉันใด กรรมทั้งหลายของตน ย่อมนำภิกษุผู้ประพฤติทำลายปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาปัจจัยสี่ไปสู่ทุคติฉันนั้น พระพุทธนิพนธ์คาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนภิกษุทั้งหลาย ดังกล่าว มิใช่เป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์เท่านั้น แม้บรรดาฆราวาสทั่วไป ก็สามารถที่จะนำพระพุทธโอวาทนี้ไปปฏิบัติ เพื่อสร้างความสุขและความเจริญในชีวิตของตนได้เช่นกัน ในพระคาถานี้สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสเรื่องกรรมและผลของกรรมที่จะนำบุคคลไปสู่ทุคติ อาตมาภาพจะได้พรรณนาเรื่องกรรมและผลของกรรม ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจแจ่มแจ้ง เพื่อนำไปเป็นข้อปฏิบัติต่อไป คำว่ากรรมแปลว่าการกระทำ เพราะบุคคลที่เกิดมา ย่อมจะต้องเคลื่อนไหวจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ การเคลื่อนไหวของคนเราก็คือการแสดงออกทางกรรม ได้แก่การกระทำนั่นเอง สมดังพระบาลีที่สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กัมมุนา วัตตีโลโก แปลความว่า โลกย่อมเป็นไปด้วยกรรม อธิบายว่า มนุษย์ที่เกิดมาในโลก ย่อมต้องปฏิบัติกรรม คือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นการกระทำความดีเรียกว่ากุศลกรรม หรือการกระทำความชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม การกระทำใดๆของบุคคลที่จะจัดว่าเป็นกรรมนั้น จะต้องประกอบด้วยเจตนา คือมีความตั้งใจ จงใจ ที่จะทำกรรมนั้น ถ้าตั้งใจทำความชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม แต่ถ้าตั้งใจทำความดีเรียกว่ากุศลกรรม ดังพระพุทธวจนบาลีที่สมเด็จพระพุทธชินสีห์ตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ แปลความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาคือความจงใจว่าเป็นกรรม ดังนี้กรรมคือการกระทำของบุคคลนั้นมีสามทาง คือการกระทำทางกายเรียกว่ากายกรรม การกระทำทางวาจาเรียกว่าวจีกรรม การกระทำทางใจเรียกว่ามโนกรรม การกระทำทางกายที่จัดเป็นการทำชั่วเรียกว่าทุจริต มีสามอย่าง คือการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ และการประพฤติผิดประเวณี เรียกว่ากายทุจริต แต่หากประพฤติในทางตรงกันข้าม คืองดการฆ่าสัตว์ งดลักทรัพย์ และงดประพฤติผิดประเวณี ก็เรียกว่ากายสุจริต เป็นการปฏิบัติดีทางกายสำหรับการกระทำทางวาจาที่จัดเป็นทุจริต มีสี่อย่าง คือการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และคำพูดเพ้อเจ้อ การพูดชั่วสี่อย่างนี้เรียกว่าวจีทุจริต แปลว่าประพฤติชั่วทางวาจา แต่หากประพฤติในทางตรงกันข้าม คืองดพูดเท็จ งดพูดคำส่อเสียด งดพูดคำหยาบ และงด พูดคำเพ้อเจ้อ ก็เรียกว่าวจีทุจริต แปลว่าประพฤติดีทางวาจา จัดเป็นกุศล ส่วนการกระทำทางใจที่จัดเป็นความชั่วมีสามอย่าง คือคิดอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น คิดพยาบาทและปองร้ายผู้อื่น และคิดผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความคิดชั่วสามอย่างนี้เรียกว่ามโนทุจริต แปลว่าประพฤติชั่วทางใจ แต่หากประพฤติในทางตรงกันข้าม คืองดการคิดอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น งดคิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และงดคิดผิดอันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความคิดในทางดีเช่นนี้เรียกว่ามโนสุจริต แปลว่า ประพฤติดีทางใจ สรุปได้ว่า มนุษย์เราย่อมทำกรรมสองประเภท คือกรรมฝ่ายดีเรียกว่ากุศลกรรม และกรรมฝ่ายชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม ดังนั้นเรื่องของกรรมจึงมีรายละเอียดดังที่อาตมาภาพได้พรรณนามาแล้ว ลำดับต่อไปอาตมาภาพจะได้พรรณนาเรื่องผลของกรรมต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ตรัสไว้ในพระพุทธนิพนธ์คาถานี้ว่า ผลของกรรมนั้น ย่อมนำบุคคลไปสู่ทุคติ คือเป็นเหตุให้เกิดในอบายภูมิ ได้แก่นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งท่านเปรียบบาปกรรมไว้ว่าเหมือนสนิมเหล็กที่เกิดจากเนื้อเหล็ก แล้วสนิมเหล็กนั้นก็จะกัดกินเนื้อเหล็กให้ความเสียหายไป เปรียบเสมือนบาปกรรมคือกรรมชั่ว ซึ่งเกิดจากใจของคนชั่วนั่นเอง และความชั่วนั้นก็จะทำลายจิตใจของคนชั่วให้เสียหายไป อุทาหรณ์เป็นเครื่องสาธกในเรื่องนี้ ก็ได้แก่พระติสสเถระ ซึ่งมีจิตใจเป็นอกุศล เพียงแต่จิตมีโลภะอยากได้ในจีวร และมีโมหะลุ่มหลงในจีวร เมื่อทำการกิริยามรณภาพลง ในขณะที่จิตมีโมหะอันเป็นอกุศลนั้น จึงตายไปเกิดเป็นเลนอาศัยอยู่ในจีวรนั้นเป็นเวลา7 วัน ครั้นพ้นกำหนด7 วันแล้ว จึงได้พ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เพราะเคยประกอบกุศลกรรมบำเพ็ญสมณธรรมในพระพุทธศาสนา หากพระติสสเถระไม่มีจิตประกอบด้วยโมหะอันเป็นอกุศล ในเวลาก่อนมรณภาพ ก็จะไม่ต้องไปสู่ทุคติ คือไม่ต้องไปเกิดกำเนิด สัตว์เดรัจฉานเลย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับพระธรรมเทศนาเรื่องราวพระติสสเถระแล้ว จงนำเนื้อหาในพระธรรมเทศนา มาเป็นข้อปฏิบัติสำหรับตน คือจงหลีกเว้นบาปกรรมความชั่วทั้งหลาย อย่าปล่อยให้ความชั่วเกิดในจิตใจของตน ซึ่งจัดเป็นมลทินของใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง เสื่อมคุณภาพ เปรียบเสมือนสนิมเหล็กที่เกิดในเนื้อเหล็ก แล้วย่อมทำลายเนื้อเหล็กให้เสียหายไป เมื่อท่านทั้งหลายกำจัดบาปคือความชั่วออกไปจากจิตใจของตนแล้ว ก็จะทำให้ใจไม่เศร้าหมอง และไม่ไปสู่ทุคติ แต่จะไปเกิดในสุคติ คือมนุษย์ สวรรค์ พรหมโลก เป็นต้น ดังพุทธนิพนธ์คาถาที่พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า จิตเต อสังกิติเถ สุขติ ปฏิกังขา แปลความว่า เมื่อมีจิตไม่เศร้าหมอง สุคติย่อมเป็นที่หวังได้ ดังนี้ อาตมาภาพได้แสดงธรรมเทศนาในเรื่องพระติสสะผู้มีความโลภในจีวร ก็ยุติลงตามสมควรแก่เวลา ด้วยประการฉะนี้ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลใดๆ ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมา จงเป็นพารานุภาพอำนวยผล ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปราศจากสัพพอุปัทวันตราย และประสบสมหมายในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนา อันเป็นไปด้วยชอบธรรมทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ระหว่างการที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญ นี้นะครับ ทำบุญค่าน้ำไฟได้ 1,296 บาท ทำบุญที่เทพได้ 1,110 บาท ขออนุโมทนาสาธุ